อ่าลูก
ครับ
ได้มาฝึก
วันนี้สามเณรจากประเทศอินเดียนะครับนี่นะครับ
ธรรมะในวันนี้ พูดแค่นั้นนะ
ได้มาด
พูดแต่พูดเป็นภาษาอินเดียอย่างเดียว
ู การปฏิบัติธรรมนะครับของโรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัยนะครับเดี๋ยวมาฐานแรกกัน นะครับเดี๋ยวสามเณรจากประเทศอินเดียก็จะเข้ามาดูฐานแรกฐาน กรรมฐานหนอเคลื่อนไหวครับผมแบบวัด
นี่
ลุ่มบอนสตูลครับ
กรรมฐานหนอเคลื่อนไหวหนอ
นะครับพอเลิศตัวเกษมจะนำเข้าไปดูกิจกรรมครับผม อ่าครับข้างใน
ขออนุญาตหนึ่งหนึ่งนาทีนะ อ่า
อ่านามัสเตทุกท่านทุกคนเด็กๆ สวัสดี เป็นไงบ้าง
Speak India Speak India
เอ้ยอ่าआप कैसे हैं?
สบาย
आ, आज मैं आपके बीच आके बहुत खुश हूँ। सुना है आपका आज बुद्ध धर्म देशना का आज क्लास है। मुझे बहुत खुशी हुई आप सबसे मिलके यहाँ आके आपके विद्यालय में।
Thank you. โอเค สามเณรจากประเทศอินเดีย และก็พี่ชายของสามเณร
น้องน้อง
น้องน้องชาย
น้องอ๋อน้องชาย
มาเยี่ยมมาเยี่ยมค่ายนะมาเยี่ยมค่าย ของลูกๆเนี่ยบินมานะตั้งใจ แล้วก็ ยินดีกับการได้ปฏิบัติธรรมของลูกนะ เดี๋ยวปฏิบัติโชว์ ให้กับสามเณรหนึ่งหนึ่งบท
อ่าเอา
เตรียมเตรียม
เรายกมือขึ้นมา
เดี๋ยวเขาเขาจะทำวิดีโออยู่เดี๋ยวเราจะดูกันทั่วโลกเขาจะดูกันทั่วโลก อ่า
เอาหนึ่งสองสามพร้อมกันเนาะ
น้องเคลื่อนไหว
ออกเสียงด้วย
จะได้ท่าเดียวมีท่าเดียวอยู่
กำลังขึ้นหน้าสอง
โอเคอ่าโอเคโอเค
โอเค
อ่าโอเค thank you
อ๋อครับฐานแรกหนอเคลื่อนไหวนะครับเดี๋ยว อ่า
เดี๋ยวเรียนกับอาจารย์ต่อให้ดีนะเรียนให้ได้บุญเยอะๆลูกให้ได้บุญเยอะๆอ่าเดี๋ยวจะได้ไปอินเดีย
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยว เราจะไปดูฐานที่สองกันนะครับฐานแรกฐานกรรมฐานหนอเคลื่อนไหวแบบมีเสียง นะครับ พระอาจารย์จากวัด
เขาจะมี เขาจะมีหลาย
ลุ่มบอนสตูลนะครับผม เดี๋ยวไปดูฐานที่สองกัน
อ่าแล้วก็มีหนอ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 เพิ่มขึ้นหลายหลายรูปแบบอ่า
อ่าผมก็รองเอกชัยนะครับ รองเอกชัยโรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัยอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูกิจกรรม เติมบุญนะครับ เราจัดกันมาสองวันก็คือเมื่อวานสิบหก แล้วก็สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด อ่าเป็นการเติมบุญให้ลูกๆนักเรียนนะครับก่อนที่จะ เปิดเทอมเรียนกันนะครับผมนะที่เราก็มาทำกิจกรรม อ่าเมื่อวานนี้เป็นค่ายคุณธรรม วันนี้ก็เป็นนั่งสมาธิ แบบต่างๆนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูฐานที่สอง ฐานนี้ครับ
ขอสมาทานเอา
อันนี้ฐานที่สองนะครับ
ทุกครั้งกรรมฐาน ขอคณิกาสมาธิ
เดี๋ยวเรา
อุปจารสมาธิ
ปอเลิศสุกเกษมแล้วก็
อัปปนาสมาธิ
สามเณรจากวัดจากประเทศอินเดียก็จะมาดู
และพระวิปัสสนาญาณ
การ ปฏิบัตินะครับ
ขอจงมาบังเกิดขึ้นม
ตรงนี้ฐานที่สองนะ
ี
ฐานที่สองก็คือฐาน
ในขันธสันดาน
เดินจงกรม แบบวัด
ของข้าพเจา
ป่ารัต้ภูมิครับผม
ข้าพเจ้า
นี่ครับ
ตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเถิด
เรารอเวลาปฏิบัตินะครับ พระอาจารย์
สามเณรจาก
สามเณร
มาเยี่ยม
สามเณรจากอินเดียมาเยี่ยม
อ่าลูก
นะครับ
นมัสนมัสการ
नमस्ते, आप सब कैसे हैं? आ, आज मैं आपके बीच आकर बहुत प्रसन्न हूँ और सुना है कि आज आपका बुद्ध और धम्म देशना का क्लास चल रहा है। आप लोग अच्छे से अध्ययन कीजिए बुद्ध और धम्म शासन का, और आपका जीवन मंगलमय हो, स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, ये कामना करते हैं। धन्यवाद।
โอเค thank you thank you อ่าลูกนะเป็นสามเณรจากประเทศอินเดีย นะ อ่านี่จากประเทศอินเดียภาษาที่พูดเมื่อกี้เนี่ย เป็นภาษาอินเดีย แล้วก็มาเยี่ยมลูกนะมาเยี่ยมลูกอ่านี่น้องชายน้องชาย แล้วก็บอกว่ายินดียินดีที่มาเห็นลูกๆได้ฝึกอ่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยมีความยินดีนะมีสาธุสาธุในบุญที่ลูกทำอ้าวทีนี้เดินโชว์เดินโชว์ให้สามเณรอินเดียดูสักบทอาจารย์นำเดินดูสักนิดนึง อ่าโชว์เดี๋ยวเราจะถ่ายทำสู่โลกภายนอกทั่วโลกนะ
เอามือมากินก่อนเอามือจับไปจับไป
อ่าเอาเดินโชว์เดินโชว์
มือจับไปเลย จับไว้จับไว้เลย นะใครไม่จับก็จับเลยนะจับมือเลย เริ่มเดินนะหลับตากำหนดจิตในรูปยืนหลับตาลง ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ลืมตาขึ้น เดินจงกรมในจังหวะที่หนึ่งขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ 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 ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่าง
อ่าเดี๋ยวเราก็จะไปดูฐานที่สามนะครับ การปฏิบัติสมาธิแบบที่สามนะครับอยู่ทางฝั่งนี้เป็นของน้องอนุบาลนะครับ เรามาดูกันครับอ่านี่นะครับสามเณรจากประเทศอินเดียจะมาเยี่ยมชม อ่า
อ่าลูกครับ เดี๋ยวขอเวลาสักสองนาทีนะ มี สามเณร มาเยี่ยมลูกๆนะยกมือไหว้ก่อน
नमस्ते, आप सब कैसे हैं? आज आपसे मिलके मुझे बहुत प्रसन्नता हुई है। आ, आज आप लोग का धम्म शासन का क्लास है, ये जानकर मुझे बहुत खुशी हुई, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।
โอเค thank you อ่า สามเณรจากประเทศอินเดีย พูดว่าเนี่ยได้เดินทางมาจากประเทศอินเดีย ตั้งใจแล้วก็มาเยี่ยมลูกๆก็ดีใจที่เห็นลูกๆได้ฝึกปฏิบัติธรรมในรูปแบบต่างๆ ในวันนี้มากับน้องชายมากับน้องชายนะฟังรู้เรื่องบ้างไหม อ่า Speak English Speak English
Uh, uh, hello, how are you?
เรื่อง ว่าอะไร เออทักทายทักทาย อ่า Are you speak Thai?
No, it's, it's English.
อ่า Are you speak Thai?
Yes, I can.
อ่า I can. Uh, you you please please speak Thai.
สวัสดี ทุกคนทุกเด็กๆ สบายดีไหม เป็นยังไงบ้างเอ่อสนุกเรียนสมาธิไหม
อ่าโอเค thank you เห็นไหม เห็นไหม ได้นี่สามภาษาและลูกเราต้องได้หลายภาษาต้องฝึกฝนนะอ้าวเดี๋ยวให้อาจารย์ท่อนนำเดินโชว์พระอาจารย์ด้วยเดินหนอสักเที่ยว ยืนขึ้น
อันนี้เป็นฐานที่สี่นะครับอ่าฐานเดินจงกรม แบบหนอ แบบวัดลุ่มบอนสตูลนะครับ
ยืนหนอ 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 หยุดหนอ เอากลับหลังหันหนอ หนอ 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 ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ
สาธุ
ให้ได้มี
หนอ
อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปอยู่ฐานต่อไปนะครับอ่านี่นะครับวันนี้ก็สามเณรจากประเทศอินเดียก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับ
ซิกวิธี
มาเยี่ยมชมการปฏิบัติธรรมแบบ
โอเค
สมาธิของประเทศไทยนะครับนี่เรามาฐานต่อไปครับผมครับมาตรงนี้ เป็นฐานนั่งสมาธิอ่าฐานตัวนี้ฐานที่สาม ฐานนั่งสมาธิแบบวัดป่ารัตภูมินะครับข้างในดีกว่าครับ
นี่มันดีกว่า แต่ลูกหันหน้ามาตั้งนี้ก็ได้
อ่า
แป๊บแป๊บ
เดี๋ยว บอกว่าขออนุญาตวัด
เออเดี๋ยวให้ขออนุญาตถ่ายทำสามเณร ขออนุญาตแม่ชีอาจารย์แม่ชีนะแล้วก็คุณครูแล้วก็ลูกๆนะครับ เดี๋ยว
नमस्ते।
พูดตาม Namaste
आ
เออนมัสเตแปลว่า
เออ नमस्ते।
เนี่ยแปลว่าอ่าอ่าแปลว่านมัสการ อ่าแล้วก็ฟัง
आप सब आप सब कैसे हैं? आ, मैं मुझे आप सबके बीच आके बहुत खुशी हुई और यह जान के और प्रसन्नता हुई कि आप लोग का आज बुद्ध शासन का क्लास है और अलग अलग तरीकों से आप ध्यान करना सीख रहे हैं। मैं आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे से ध्यान को सीखेंगे और आपका जीवन उज्जवल होगा, आप खुश रहेंगे।
Thank you
धन्यवाद।
Thank you
สา
อ่าสามเณรบอกว่าสามเณรเดินทางมาจากประเทศอินเดีย ตั้งใจมาเยี่ยมลูกๆที่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติสมาธิในวันนี้ อ่าท่านดีใจมากนะแล้วก็สาธุอ่าสาธุกับการปฏิบัติของลูกขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
ต่อมาเราก็มาฐานที่ห้านะครับอันนี้ฐานที่ห้าเป็น สมาธิแบบวัดแบบธรรมกายนะครับสมาธิแบบธรรมกายเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในครับผม
เมื่อ วันเกิดวันประสูติวันเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ตรัสรู้คืออะไร ตรัสรู้คืออะไร ก็รู้ ธรรมที่ ไปใช้เป็นสัจธรรมในชีวิต
नमस्ते พระอาจารย์กับทุกเด็กๆ नमस्ते
พูดที่ลูกนมัสเตนมัสเตพูด
นามัสเต
เอาประนมมือขึ้นด้วยประนมมือขึ้น ด้วย
आप सब कैसे हैं?
ไม่ต้องพูดตามแล้วทีนี้
आ, आशा करता हूँ आप सब एकदम मस्त होंगे और आचार्य के द्वारा जो आप लोग को ध्यान सिखाया जा रहा है उसको आप अच्छे से सीख रहे हैं और आनंदित हैं। आ, मैं भारत से चल के आपसे आप सबसे मिलने के लिए आया हूँ और मैं बहुत खुश हूँ आप सबके बीच आकर। धन्यवाद।
Thank you. อ่าพระสามเณรบอกว่าสามเณรมาจากอินเดียนะตั้งใจมาเยี่ยมลูกๆนะดีใจที่เห็นลูกๆปฏิบัติสมาธิอ่าแล้วก็เนี่ยขอบคุณพระอาจารย์ที่มาสอนสมาธิลูกนะมาอ่าสามเณรมากับน้องชายมากับน้องชายอ่า Are you speak English? อ่า Speak English for children.
Yes. Hello, children. Uh, you got very lovely face and beautiful smiles. Each of you very happy, right? Are you enjoying the meditation being taught by to พระอาจารย์ สนุกไหมครับ อ่าขอให้เรียนสมาธิดีๆ จะได้ต่อไปนี้ชีวิตจะได้มีดีมากๆ จะได้ผู้ใหญ่จะได้มีความสุขสบายนะ ต้องเรียนต้องมีสติในชีวิต จะได้ทุกอย่างจะได้มีสิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของทุกคนนะ สาธุบุญรักษา
สาธุ โอเค เห็นไหมสามเณรเก่งไหม ภาษาแรกที่พูดในอินเดีย ภาษาที่สองนี่พูดภาษาอังกฤษ และก็แปลเป็นไทยให้เราเลยนะครูสาเออเห็นไหมที่จริงอยากให้ครูสาแปล แต่ว่านี่ท่านแปลให้ฟังแล้วที่ท่านพูดนะอ่าโอเคนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์
โอเคสวัสดีครับอาจารย์กับสวัสดีทุกๆเด็กนะ
อ่า
แล้วก็อาจารย์นั่ง
ไปดิ โอเค
นี่ด้วย
เดี๋ยวโชว์สมาธิสัมมาอรหังสักสักสักบทหนึ่งให้เด็ก อ่ะ
อ่าโอเค
อ่านั่งสมาธิสัมมา
เอาเมื่อกี้ทำทำไปแล้วอ่าทำนะทำทำให้ดูหน่อย
ทำทำให้
อ่ามือขวา
สามเณรจากอินเดียดูหน่อย
มือขวาทับมือซ้ายอ่า
ว่า มือขวาทับมือซ้ายแบบไหนแบบไหนของธรรมกายของพระธรรมกายนะ
อ่า ขวาทับซ้าย
อ่า
หลับตาเบาๆสบาย
อ่า
ๆให้เราทำใจของเรานะให้สดชื่นสบาย ให้ปลอดโปร่งโล่งให้ทิ้งความคิดต่างๆ เรื่องภารกิจหน้าที่การงานการศึกษาเล่าเรียนให้ปลดปล่อยวางอย่างสบายๆ ให้นึกถึงนิมิตนะ บริกรรมนิมิตไว้ที่กลางท้อง ยังเป็นดวงกลมใสอย่างที่พระอาจารย์บอกก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ที่เรานึกแล้วสบายใจ นะก็มีคำภาวนานะ เพิ่มคำภาวนาให้ออกมาจากใจของเรา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ออกมาจากกลางใจของเราอย่างสบายๆ โดยที่ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ ให้ทำความรู้สึกเบาๆ สบายๆ กันไปนิ่งๆ สักครู่หนึ่ง เมื่อใจเรานิ่งสงบสบายดีแล้ว ก็จะเป็นภาชนะรองรับ ของเรา
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฐานสุดท้ายครับผมอ่าสมาธิแบบ อ่าแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นฐานที่หกนี่ตรงนี้นะครับอยู่ใต้อาคาร อัจฉริยะจัญญาครับตรงนี้ ครับน้องเลยจะพาไปเยี่ยมชมผม นี่เด็กกำลังนั่งอยู่เลยครับผมตรงนี้ เด็กกำลังนั่งอยู่เลย
สามนาที ผมเป็นสามนาที ให้มัน อาจารย์เน้น เดี๋ยวจะทำวิดีโอทำวิดีโอเดี๋ยวรอรอให้พระอาจารย์
อ่า เด็ก
อ่ะ ลูกๆครับ ลืมตานิดนึงนะ วันนี้เรา ได้มี แขก มาเยี่ยมนะ อ่า
हाँ, नमस्ते।
พูดพูดตามประนมมือขึ้นนมัสเต
हाँ, आप सब कैसे हैं?
อันนี้ไม่ต้องพูดตามแล้วเอาฟังอย่างเดียว
आ, आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और गुरुजी के द्वारा जो ध्यान सिखाया जा रहा है उसको आनंदित होकर के आप लोग सीख रहे होंगे। और मैं भारत से चल के आप सबसे मिलने के लिए आया हूँ और आप सबके बीच मुझे आकर बहुत प्रसन्नता और खुशी हो रही है।
Thank you
धन्यवाद।
Thank you โอเค ที่สามเณรพูดนี่สามเณรได้พูดว่าสามเณรได้เดินทางมาจากประเทศอินเดีย มีความตั้งใจที่จะมาเยี่ยมลูกและก็ดีใจที่เห็นลูกๆเนี่ยได้ปฏิบัติสมาธิ การปฏิบัติสมาธิเนี่ยจะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตไปนะ ให้ประสบผลสำเร็จ Are you speak English?
Yes.
Speak English for student.
Hello everyone. How are you?
ตอบเลย ตอบได้ไหม
ตอบ I'm fine.
ตอบเลยตอบเลย
ตอบ I'm fine. Yes. Are you enjoying your class of meditation? Are you enjoying? Put yes. อ่าโอเค มัน
อ่า
เข้าใจยากเดี๋ยวนี้นะ ภาษาอังกฤษใช่ไหม
อ่าอายุอายุสปีกไทยเออ
ต้อง อ่าต้องเรียนต่อไปภาษาอังกฤษด้วยนะอ่าเราอยากถามว่าอ่าเด็กๆเนี่ยอ่าอยู่เธอสนุกไหมเรียนสมาธิสนุกไหมอ่าอ่าดีมากอ่าเรียนสมาธิจากพระอาจารย์นะ แล้วก็จะได้ชีวิตมีความสุข มีแต่สิ่งที่ดีๆ ต่อไปนี้จะได้มีสติในชีวิต จะได้เป็นผู้ใหญ่ จะได้มีรับผิดชอบดีๆนะอ่าขอให้ได้บุญเยอะๆ อิ่มบุญ ขอให้มีความสุข บุญรักษา ทุกๆทุกทุกๆคนนะ
อ่าสาธุสาธุอ่าต่อไปโชว์โชว์โชว์สมาธิแบบทำลมแรงของหลวงปู่แก้วอ่าสักอ่าหนึ่งนาทีให้กับสามเณรโชว์อ่าเริ่มเริ่มอ้าวหนึ่งสองสามทำแรงๆเลยเออโอเคเออสาธุ
ทุก สาธุ
อ่านมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ปิญญาโอเค
ผมรองเอกชัย โรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัย อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ พามาชมการนั่งสมาธินะครับ การทำสมาธิแบบต่างๆนะ วันนี้ก็มีสมาธิหกแบบ แล้วก็มีสามเณรจากประเทศอินเดียมาเยี่ยมชมด้วยนะครับนะ ก็เด็กๆก็ตั้งใจทำสมาธินะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กนะ ก็วันนี้นะครับรองเอกชัยนะครับ โรงเรียนสำนักสงฆ์ศรีวิชัย อำเภอรัตภูมิ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับนะ ก็ขอบคุณครับ